ขนมหวานหวานหอมๆที่ล่อตาล่อใจนี้ถ้าไม่ได้กินคงจะเศร้า ขนมแต่ละชนิดมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามส่วนผสมและรูปร่างแต่ขนมในสองจานนี้ดูๆไปแล้วก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้อธิบายความแตกต่างของบิสกิตกับคุกกี้ท่านผู้ชมสามารถบอกความแตกต่างของมันได้ไหมครับ เพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องแล้ว เราลองไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านขนมกันดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงเรื่องขนมแล้วคงไม่มีใครเก่งกว่าคนเหล่านี้
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอ
มาเลยมาเลยมาเลย
ผู้เชี่ยวชาญด้านขนมก็ต้องเป็นเด็กๆสิครับ
กอดหน่อย ตัวเป็นๆถ้าจะปันแดง
หนูหนู
งั้นลองตอบหน่อยสิว่าบิสกิตกับคุกกี้มันต่างกันยังไงจ๊ะ เด็กชายคิมยอนกวนประสบการณ์กินขนมห้าปีว่าแต่วันนี้จะกินขนมได้เหรอครับฟันหน้าไม่มีแบบนี้
อืม
มันยังไงจะกินยังไงเล่าเอาเนี่ย
นี่ค่ะยังเหลือแฟนข้างๆอยู่ยังกินได้
โอ้โห คุณไม่ให้แต่ใจรักครับ
อืม
งั้นตอบหน่อยสิครับว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืมอันนี้รสช็อกโกแลตส่วนอันนี้รสนมธรรมดาครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นหนูอิมจุงมินละว่ายังไง
อันนี้ขนมอ้วนส่วนอันนี้ขนมผอมครับ
เอาเข้าไปนั่น
อันนี้ไม่ติดฟันส่วนอันนี้ไม่ติดฟันครับ
เหรอ
อันนี้มีรูแต่อันนี้ไม่มีรูครับนี่ไงครับ
โอ้ โอ้ จ้ะจ้ะ จ้าจ้ะ
รสชาติต่างกันนะคะ
อร่อยไหม หืม
อันนี้นุ่มกว่า อันนี้ไม่นุ่มเลยละค่ะ
เหรอ แล้วยังไงแล้วมันอร่อยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้เหรอจ้ะ
อร่อยค่ะ
อืม
เราไม่ได้กินนะ
ความแตกต่างของบิสกิตและคุกกี้จากความไร้เดียงสา ช่างสงสัยซะแล้วสิครับว่าคำตอบไหนของเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านขนมที่ถูกต้องกันแน่ ตกลงว่าคุกกี้กับบิสกิตต่างกันยังไงครับ
เออคือ วิธีแบ่งแยกที่ง่ายที่สุดก็คือแตกต่างกันที่มีรูกับไม่มีรูครับ บิสกิตจะต้องอบให้มีรูปร่างเหมือนเดิมก็เลยต้องเจาะรูเอาไว้ ส่วนคุกกี้จะมีความชื้นมากกว่าและหนากว่าบิสกิต จึงไม่ต้องเจาะรูเหมือนบิสกิตนั่นเองล่ะครับ ถูกต้องเลยครับอย่างนี้ครับ
ใช่แล้วครับ บิสกิตผ่านกระบวนการหมักแป้งมาแล้วขนาดจึงใหญ่ขึ้น ฉะนั้นจะต้องเจาะรูเอาไว้เพื่อทำให้มันมีรูปร่างและความหนาที่คงเดิม ส่วนคุกกี้ จะมีความชื้นและปริมาณของน้ำตาลและเนยมากกว่าบิสกิตจึงไม่ต้องเจาะรูเพื่อรักษาลักษณะพิเศษนี้เอาไว้